ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Brawlhalla นะครับ มันเป็นเกมต่อสู้นะครับ2มิติ โอ้โห เป็นเกมที่ยังไงดีอธิบายไม่ถูกก็คือ คิดง่ายๆก็คือกดเข้าเกมเลือกตัวละครปุ๊บแล้วก็เข้าไปลุยกันนะครับ ตีกันให้แตกไปเลยครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมดต่างๆนะครับ มีทั้งโหมด 1-1 กับ 2-2 ครับ เราเลือกโหมด 2-2 นี่ครับ เพราะว่าเราต้องให้เพื่อนแบกครับท่านผู้ชม ตัวละครที่เลือกเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับผมขอเลือกตัวไหนดีเนี่ยเอ้ย ไม่เอาอ่ะอันนี้เลือกไม่ได้ไอตัวเท่ๆเลือกไม่ได้ งั้นก็เอาตัวนี้ดีกว่าเนี่ยอ่ะ ตัวเขียวนี่แหละมา นี่ท่านผู้ชมโหมด2ต่อ2เราสีน้ำเงินมันสีแดงให้เพื่อนเราแบกครับไป จะคิดว่าไงท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าเราแตกก่อนนะครับตายก่อนเพื่อนเรานี่มันต้องด่าเราแน่เลยนะครับ ดีนะครับที่มันไม่เปิดไมค์หรือพิมพ์ด่ากันได้ เอ้าดุยมา เข้ามา เข้ามาสิอุ้ยโอ้โหเกือบตกเฮ้ยโอ้ยยัง เกือบไปแล้วท่านผู้ชมมานี่โดนเต็มเข้ามาดีเข้ามาดีอุ้ยโอ้ยเกือบตกอุ้ยหลบได้โอ้ยเกือบโอ้โห เกือบร่วงแล้วเกือบร่วงเป็นมะม่วงนะท่านผู้ชม นี่ ดังที่บอกว่าไม่เป็นมะม่วงก็ร่วงได้เฮ้ยหลบก่อน เราไม่มีอาวุธเดี๋ยวก่อนรอก่อนนั่นไงอาวุธต้องเป็นของเราอุ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยโอ้ยไม่ถึงโอ้ยเกือบอุ้ยถึงอยู่โอ้ยเกือบไปแล้ว แบบนี้ต้องเอาคืนนี่โอ้ยมันหลบได้โอ้ยถึงไหมเอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่ถึง แตก มาแต่ก็เกิดใหม่ได้ ขอเก็บอาวุธก่อนมาหลบได้หลบเอ้ยหลบได้อีกแล้ว ทำไมมันเก่งจังวะเนี่ย เอาไปนี่ มาลงไปซะลงไปซะ อุ้ยทำไมมันหลบได้วะท่านผู้ชม ลงไปลงไป ไม่ยอมเลยเอาอุ้ยอุ้ยกดผิด ไปทิ้งอาวุธ แย่ละท่านผู้ชมแย่แล้ว โดนอัดแน่เอาไปกินอุ้ย อุ้ยอาวุธเป็นของเราโอ้ยโอ้ยมันรู้ว่าเราจะเก็บอาวุธโอ้ยได้อาวุธแล้วมาพร้อมบวกพร้อมบวกอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว ฟันวืดถึงกับตก เย่แล้วท่านผู้ชมเย่แล้ว ไม่ได้ตายเพราะเขาแต่ตายเพราะตัวเอง เพื่อนมันต้องว่าเราแน่นอนว่าโง่จริงๆมึงอ่ะอุ้ย ขอโทษนะเพื่อนเอาจริงละมาเราจะเอาจริงแล้วท่านผู้ชมมีไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยฟันวืดโอ้ย เฮ้ยไม่ถึงกดผิดโอ้ยฟันวืด แตกชีวิตหมดแล้วแม่งเอ้ย มาตาเนี้ยผมเอาจริงละท่านผู้ชม เฮ้ย ไอหมาป่าแบกกูด้วยนะเพื่อน <laughs> กูมาเป็นภาระ <laughs> บอกได้เลยว่ากูมาเป็นภาระมึงแน่นอนขออาวุธอุ้ยไม่กูขออาวุธอุ้ยอุ้ยได้อยู่ท่านผู้ชมอุ้ยเกือบไม่ได้มาพร้อมบวกมา เกือบตกว่ะท่านผู้ชม เราต้องตั้งใจเล่นละนี่ รู้จักเพลงทวนซะบ้าง มานี่ตกเองไอ้โง่ <laughs> เหมือนจะเห็นตัวเองในตาเมื่อกี้เลยท่านผู้ชมแต่ดีนะที่มันเกิดกับฝ่ายตรงข้ามถ้ามันเกิดกับเรานี่คือบันเทิงแน่แน่ เข้ามาสิครับเข้ามาสิครับนี่ เอาทวนไปกินนี่เคี้ยวบ้างเปลี่ยนเป็นเคี้ยวบ้าง อุ้ยวืดอุ้ยโอ้โหเกือบ เฮ้ยมานี่เอาไปกินระเบิดเวลา <laughs> ใครจะเหยียบบ้างวะ เป็นไง ระเบิดเวลาเอาไปกินซะ นี่เพลงตัวอุ้ยโอ้ย โอ้โหแตกกลางอากาศ โอ้โห ไม่เป็นไรเกิดใหม่ได้ชีวิตยังเหลืออยู่ ดันให้มันตกไม่ได้เอาไปกินอุ้ยวืดเอาอีกลูกหนึ่งไม่อุ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมทำไมมันไม่ยอมตกสักทีมา อุ้ย เฮ้ยมันจะเก่งข้ามหน้าข้ามตากันแล้วเพื่อน เลยให้โชว์ฝีมือบ้างดิ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยวืดอุ้ยเกือบตกเกือบตกเฮ้ยเกือบไปแล้ว มา นี่ บางอาจจะข้ามหน้าข้ามตาก็ตกไปซะเพื่อนอิจฉาเพื่อน มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึงไหมถึงไหมอุ้ยยังถึงอยู่ท่านผู้ชม <laughs> แต่ ไม่เป็นไรชีวิตยังเหลือมา ขอเอาคืนบ้างนี่ โอ้ย ไม่มีอาวุธ ทำไงดีเนี่ยเอ้ยอาวุธเกิดแล้วโอ้เก็บไม่ทันนี่มา โอ้ 2-1เพื่อนมึงตายแล้วมึงตายแน่ <laughs> โอ้ท่านผู้ชมถ้ามี2-1ครับแพ้นี่นะไม่รู้ว่ายังไงละเอาระเบิดไปกิน ไม่เก่งแต่เราเน้นลุมครับนี่ให้เพื่อนแบกนี่แตกไปซะนี่ เอาอีกรอบหนึ่งเพื่อนอีกรอบหนึ่งเยี่ยมมากเพื่อนโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกมที่มีชื่อว่าบาฮาร่าถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องของเรากันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมช่องของเราก็มี100 ซับแรกกันแล้วครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณนะครับที่มาช่วยกด Subscribe ช่องของเรานะครับท่านคือกำลังใจก้าวแรกก้าวสำคัญของช่องเรานะครับ ส่วนท่านใดที่ผ่านเข้ามาหรือบังเอิญเข้ามาในคลิปนี้นะครับก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราในการทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ